ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Fenix TK สามสิบห้า นะครับ ก็ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ก็คือแจ้งอาการว่าเสียเปิดไม่ติดนะครับ ก็จากตรวจสอบแล้วนะครับ ก็คือถอดเช็คถอดออกมาเช็คเรียบร้อยนะครับ ก็คือวงจรช็อตนะครับ วงจรมันช็อตแล้วก็แบตเตอรี่ตายนะครับ ทั้งสองก้อนเลยนะครับ ก็ ตามสภาพนะครับ ก็คือใช้งานมานานนะ แบตเตอรี่ย่อมเสื่อมสภาพเป็นธรรมดานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า ตัวแบตเตอรี่นะครับ กับตัววงจรไฟฉายนั้น ใช้งานพร้อมกันหรือไม่นะครับ ถ้าใช้งานพร้อมกันแล้วเสียนะครับ ก็ น่าจะทำให้ช็อตเกิดจากการช็อตได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้ทำการคุยกับลูกค้านะครับว่า จะซ่อมหรือจะเอายังไงนะครับลูกค้าก็เลยแจ้งว่า ให้ซ่อมนะครับ ดัดแปลงยังไงก็ได้ให้กลับมาใช้งานได้นะครับ ก็โอเค ตัวเนี้ยรุ่นเก่านะครับ ของเดิมมันมาเนี่ยมันจะเป็น หลอด เอ็กซ์ เอช พี สามสิบห้า High นะครับ แต่ตัวเนี้ยตัวหลอดที่ใส่เข้าไปนะเอ่อใส่เข้าไปใหม่นะครับ เป็นหลอด เอส เอฟ ที ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เป็นหลอดรุ่นใหม่ของ Luminous นะครับ ที่ทำออกมานะครับ เป็นหลอดไฟแสงพุ่งนั่นเองนะครับ อ่า เพื่อให้มันสอดคล้องกับตัวโคมเดิมนะครับ ไม่ต้องไปขยายรูโคมนะครับ ก็เลยต้องใช้หลอด เอส เอฟ ที ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ค่าความสว่างสูงสุดตอนนี้ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนนะ ก็โมให้เต็มสูบเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ฐานระบายความร้อนค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ใส่ได้ พร้อมกันนะครับ จะใส่หนึ่งก้อนก็ได้ หรือใส่สองก้อนก็ได้นะครับ ตอนนี้นะ เพราะว่าตัวรางแบตเตอรี่ภายในนะครับ ตอนของเดิมมันจะเป็นแบบอนุกรมนะครับ แต่ว่าของใหม่เนี่ยผมต่อแบบขนานนะครับ เพราะว่า ต้อง เอ่อต้องดัดแปลงวงจรนะครับ ต้องใช้แบตเตอรี่ ไฟเอ่อเขาเรียก ให้ไฟเข้าไปเนี่ยแค่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ จะต่อแบบอนุกรมไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าต่ออนุกรมนั้นคือวงจรช็อตไหม้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไฟเกินนะครับ ตัวนี้เวลาใส่แบตเตอรี่นะครับ จะหันหัวไปทางเดียวกันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ ข้างในนะ เพราะว่าเอ่อ ถ้าขั้วลบจะเป็นสปริงเอ่อขั้วลบเนี่ยจะเป็นด้านสปริงนะครับ ก็คืออยู่ด้านท้ายทั้งสองฝั่ง แล้วก็ด้านด้านที่เป็นตุ่มเป็นจุดนะครับ เป็นขั้วทองเหลืองนะ ที่เป็นตุ่มๆนะครับ เอ่ จะเป็นขั้วบวกนะครับทั้งสองฝั่ง จะใส่หนึ่งก้อนก็ได้หรือใส่สองก้อนก็ได้นะครับ จะใส่ฝั่งซ้ายหรือสั่งฝั่งขวาก็ได้นะครับสำหรับไฟฉายตัวนี้นะ เลือกเอานะครับจะใส่หนึ่งก้อนหรือสองก้อนก็ได้ถ้าใส่สองก้อนก็เปิดใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับแต่ถ้าใส่หนึ่งก้อนก็ไฟก็จะหมดเร็วเท่าตัวหนึ่งนะครับนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูโหมดการทำงานกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะปรับปิดเอ่อ ปรับโหมดเปิดปิดเป็นโหมดนะครับที่ ฝั่งซ้ายอย่างเดียวเลยเอ่อที่เป็นสวิตช์ สวิตช์เอ่อปิดเปิดตัวเดียวเลยนะครับอุ๊ย ขอโทษที <laughs> หลุดมือนะครับ อ่า จะปรับเปิดเปิดปิดเปลี่ยนโหมดนะครับที่ปุ่มตัวนี้เลยนะครับเปิดปิดเปลี่ยนโหมดตัวเดียวเลยนะครับโดยการกดแท็บครึ่งจังหวะแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเลือกเอาโหมดไหนค่อยย้ำลงไปนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้เอาไว้กดเล่นนะครับเพราะว่าใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูโหมดการทำงานกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ นี่นะ เวลาเราจะเลือกโหมดนะครับก็กดไปแค่ครึ่งจังหวะพอนะครับ นี่นะ กดเลือกโหมดนะครับตัวนี้จะมีสามระดับแสงนะครับ หนึ่งเอ่ออีกหนึ่งโหมดเป็น strobe นะครับแล้วก็ เอส โอ เอส นะครับ อ่าอันนี้เป็นสโตเอ่อ strobe นะครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น เอส โอ เอส นะครับอ่า เดี๋ยวผมลองให้ดูเลยแล้วกันนะ หนึ่งสองสามนี่แสงไฟเข้มๆแบบนี้นะครับ อ่ะนี่ อ่ะเดี๋ยวลองระยะสี่ร้อยเมตรเลยนะครับนี่ นี่ เห็นไหม อ่ะไประยะหกร้อยเมตร อ่ะไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับหกร้อยเมตรก็นู่นเลย นี่เห็นตึกชัดเจนนะครับ หกร้อยเมตรนะ มองไปที่กลางจอเอานะครับ อ่ะโอเค ก็ ตัวนี้นะครับ รีวิวแบบง่ายๆแล้วกันเนาะ ไม่ต้องมีโหมดฟังก์ชันอะไรซับซ้อนนะครับ อ่ะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายนะก็พี่ๆได้ สนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยได้นะครับยินดีให้บริการครับหรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้ครับช่างมิ้นครับสวัสดีครับ